เมาบ่ได้เนาะ
เอาจ้างไปดู
เออไปจ้าง
อ่า
เอาพ่อพัดก็พอแล้วเอาน่ะพ่อพัดก็พอแล้ว
เนาะอ้าวคือในโบสถ์ค่ะคือมัน
ตั้งมาแล้วละโอ้ยแม่ช่างมาดังน้ำลูกไอ้เนาะ
ลำน่ะจริงใส่ยองยอง
ว้ายพ่อมึงไปส่งกันนะ
แล้วก็ละลำมัน
ปลาที่ต้มเต็มหมู
เลขวิญญาณนะเขาว่าไม่ได้ล้ำเขามีว่าล้ำอีกตา
เออเอาใส่เลยลูกเอาใส่เลยถ่ายเลย
ไม่ เบาแล้ว
หมีโบสถ์ค้างเมื่อคืนนี่นะ
เขาเจ๊ว่ามีว่าล้ำเมื่อคืนที่บอกว่าท่านน่ะล้ำละว่า
เนื้อล้ำดิ
ฮอดหกถุมนั่น
โอ้
เขาก็ต้มโบนเนาะ
วันนี้ก็ตื่นมาตี
อืมเอาบุญ
อย่างนี้เขาเรียกว่าจับปลาสอง
หนึ่งเลย จ้าจ้า
น่าเอาเลยลูล่าเลยลู
มือนะ
ปลาหน้ากุนแห่ค่ะ
ล่าเออนี่นี่แหละ
นี่คนมาถ่ายรูปอีหลี
โอ้ยแม่ชอบว่าดังน้องรู้
ดังย้อนรู้ได้เฮาบัดนี้เฮ้ย
ดังย้อนรู้ได้
จับปลาสองมือ
งาน ใช่ใช่รู้แล้วใช่
ผมมัน
คิดตม
ผมที่ตุ๋มแล้วก็ อะยามันบูแล้วนี่เนาะจับปลานะลูล่าเป็นนี่แล้วพี่เร็วพี่เร็วมันจะคือเนาะพี่เร็ว พี่เร็วเนาะ
ปลาสองมือปลาช่อน
มาถ่ายเจ้าของสวนผักหลังบ้านเราได้ดิ
ฮะ
เจ้าของสวนผัก
โอเคนะผักนะครับ ผักสวย อ่า
พ่อคิด
ของพ่อชิดนะฮะ
จ้า
นี่นะครับ ทำครัวปลานะฮะ
อ่า
ปลาก็เยอะมากเลย
ปลาเยอะมากเลย
จ้า มันเพิ่งแต่งชุดบอก
บื้อ
ไอ้ตู้วะไอ้ตู้
แต่ใกล้เต็มละมังเลยนะเอฟซี
นี่พ่อมันส่งฉันมาอยู่
บอก
อืม
กันเต็งก็โผอยู่
เออปลาดุกน้อยเนาะ
หรือไม่ไหลสด
ไร
ไหล
ปีนี้เนาะ
มีไร
สดเนาะไหลสด
เออมันดีแล้ว
ไหลสดให้มายุนเบิ่งไหนละ
มันดีนะเลย ไอ้ตัวไม่หยุดมึงดู
ไม่เต็มเอฟโคปลาเก่งซะเด้อ
ไอ้สัตว์
อะไรรายการนะเลย
โอเค ดีนะครับ นี่คือมะกอกนะฮะ เอฟ ซี
เฮ้ยซีวีกันนะบ่
พระอาทิตย์ก็จะลงแล้วนะฮะ เอฟ ซี อยู่แบบบ้านๆนะฮะ